ไฟ LED 3 ระบบอุปกรณ์ที่จะช่วยเพิ่มความสว่างแจ่มแจ้งให้กับคุณ แม้ต้องทำงานในที่มืดหรือคับแคบก็ไม่ใช่ปัญหาแม้แต่นิดเดียว สามารถใช้ได้ในที่มืดเพื่อส่องสว่างในจุดที่ต้องการ เช่น ใต้ท้องรถ ห้องเครื่องต่างๆ หรือจะเอาติดรถไว้ในยามฉุกเฉิน เกิดอุบัติเหตุ เครื่องยนต์เกิดขัดข้องในยามวิกาลหรือจะติดรถไว้ในขณะไปเที่ยวแคมปิ้งก็ได้นะครับ วัสดุทำขึ้นจากพลาสติกอย่างดี มาพร้อมกับหลอดไฟ LED 3 ระบบ สามารถเปลี่ยนได้ทั้งไฟจ้า ไฟหรี่ และไฟกระพริบสำหรับเปิดเป็นไฟฉุกเฉินได้อย่างง่ายดายภายในปุ่มเดียว ตัวโคมออกแบบมาเพื่อให้รับแรงกระแทกได้อย่างดี มีหน้าโคมโค้งเว้า เพื่อปกป้องหลอดไฟไม่ให้แตกหากมีขาตั้งปรับองศาในการกางได้ 180 องศา จะเอาไปแขวนตั้ง หรือจะเอาไปห้อยที่ไหนก็ได้ตามใจเลยนะครับ แถมยังมีน้ำหนักเบา พกพาสะดวก วิธีการใช้งานก็ง่ายแสนง่าย เพียงใส่ถ่าน 2A 4 ก้อนก็ใช้งานได้แล้วล่ะครับ กดปุ่มที่สวิตช์1ครั้งไฟจ้าก็จะติดทันที และกดซ้ำเพื่อเปลี่ยนโหมดเป็นไฟหรี่และไฟกระพริบ โอ้โห สว่างใช้งานง่าย อีกทั้งยังสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับหากลูกค้าสนใจสามารถทักแชทมาได้เลยนะครับ